คลิปนี้มาดูปั๊มแยกกรองดักน้ำของ Toyota Vigo นะครับ ถ้าเกิดเราปั๊มแล้วน้ำมันไม่ออกหรือปั๊มแล้วน้ำมันมันปั๊มออกเบานะครับ มีบางจุดนะครับที่เสียคือบางทีสปริงมันบี้นะครับ ถอดออกมายืดสปริง ส่วนของผมคลิปนี้นะครับ มัน มีสนิมปนมาใน ถังน้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาแม่เหล็กดูดให้ดูนะ เนี่ยนะครับ เป็นสนิมนะครับ แล้วมันเข้าไปอุดลิ้น นะครับ อุดลิ้นเช็ควาล์วข้างในนะครับทำให้ มันมีแทนที่ลิ้นจะปิดสนิทนะครับ เป็นวันเววาล์วอ่ะ พอสนิมมันเข้ามากั้นมันจะมีจุดลีกจุดรั่วได้นะครับ ให้เราทำการ มันจะมีฝั่งขาออกขาเข้านะนี่ลูกศรแหลมๆนี่คืออัดน้ำมันออกนะครับ เพราะฉะนั้นอีกรูนึงก็คือรูดูดนะครับ ฝั่งรูดูดนี่แหละมันจะดูดสนิมที่ปนกับน้ำมันเข้าไปนะครับ ดูดน้ำมันปนกับสนิมเข้าไปตันลิ้นข้างในนะครับ ให้เราทำการ ใช้ลมอัดนะครับ แล้วก็กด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 ตรงนี้นะครับ กดปุ่มข้างบน กดให้ลิ้นมันทำงานเปิดเปิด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 เปิด นะครับ แล้วสนิมก็จะออกมาเต็มเลยนะครับ ลองเอาผ้าลองดูนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีสนิม อัดอยู่ข้างใน ภายใน ตัวลูกปั๊มเรานะครับปึ๊บเนี่ยนะครับ เนี่ยสนิม เนี่ยปึ๊บ นะครับปนมากับไม่รู้ว่ามันมาพร้อมน้ำมันหรือมันอยู่ในถังที่เป็นสนิมนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ สิ่งปนเปื้อนเราก็ใช้ลมเป่าออกให้หมดนะครับ ในนี้ นะครับ ขาเข้าด้วยก็ได้ ใช้เพิร์ชใช้ฝัดลายออกไปนะครับ เนี่ยอันนี้ขาเข้ามันก็จะตรงๆเลย กองนะครับ ก็ลองดูสภาพกองว่ามันเริ่มดำเริ่มตันหรือยังถ้าดำถ้าตันก็เปลี่ยนใหม่นะครับ หลักร้อยนะครับ ไม่เกิน500นะครับกองตัวนี้ของเทียมก็100กว่าบาทนะครับลองหาดูไม่ถึง100ก็มีนะครับ มีหลายเกรดหลายคุณภาพ แต่คลิปนี้อยากให้ดูนะครับ คลิปนี้ผมเจอสนิมเข้ามาอุดลิ้นนะครับ ก็ใช้ลมเป่าออกได้นะครับ ประมาณนี้ลมอัดเลย ลมอัดฝั่งดูดเนี่ยนะให้มันปิ้นออกมาในนี้นะครับ วิธีการถอดนะครับ วิธีการใส่ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับเผื่อใครอยากถอดอยากใส่อยากถอดออกมาเช็คดูว่าเฮ้ยไม่เคยเปลี่ยนมานานแล้วมันเป็นยังไงนะครับ อยากเปลี่ยน ทริคนิดนึงนะครับเดี๋ยวนะ เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้มันจะมีขอบยางอยู่นะกลมๆนะครับ เวลาเราใส่นะครับ มันจะมี mark อยู่นะมันจะมี เราจะหมุนได้ มันจะหมุนได้หลาย เนี่ยมันจะหมุนปุ๊บเนี่ยเพื่อจัดท่อบางคนเอาไปแปลงใส่ยี่ห้ออื่นนะครับ เพื่อเบี่ยง หามุมการลงนะครับแต่เวลาเราใส่ ถ้าเราใส่เอียงเนี่ย ให้โอลิงยางตัวนี้เอียงปุ๊บบางทีใส่ได้นะครับใส่เข้าไปได้แต่มันจะเป็นจุดลีกอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่อากาศเข้าแล้วทำให้มัน ปั๊ม ระบบน้ำมันผิดปกตินะครับ เราต้องใส่ให้แบบ เนี่ยไม่มีล็อกไม่มีอะไรนะครับใส่ให้ลงล็อกธรรมดา สังเกตนะครับโอลิงตัวใหญ่ เราหาล็อกหาเหลี่ยมที่เราจะลงแล้วนะครับ มันจะมีล็อกของโอเคผมลงล็อกแล้วให้ยัดยางเข้าไปก่อนนะครับให้ยัดยางเข้าไปให้รอบเลย ค่อยหมุนนะครับ เนี่ย ยางเนี่ยยังเห็นยางปิ้นอยู่เลยนะครับ ผมจะยัดยางเข้าไป เดี๋ยวนะ โอเคปึกแล้วนะครับเข้าไปฟิตเลย เนี่ยเราจะไม่เห็นยางแล้วดูให้รอบนะครับดูให้รอบ สังเกตให้รอบ อย่าให้เห็นยางโอลิงปิ้นออกมานะครับจากนั้นเราก็หมุนเข้าไปง่ายๆ ปึ๊บ พอลงล็อกมันจะมีเสียงกึ๊บอยู่นะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะ โอเคกึกมันจะกึบเข้าไปนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยนะครับใช้มือเปล่าๆเนี่ย ถ้าเกิดมันแน่นมากก็เอาผ้ามาจับนะครับประมาณนี้ ที่ถอดนะครับ หักมันจะมีน้ำมันอยู่ในนี้นะครับระวังใครจะเปิดปลั๊กเดนน้ำมันออกก่อนก็ได้นะครับ หักออกนะครับก็ถอดกรองมาเปลี่ยนแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับนี่มีลูกลอยข้างใน ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ ของวีโก้มันจะมี สายสัญญาณลูกลอยนะครับข้างล่างเนี่ยเป็นลูกลอยนะครับ กับอีกอันนึงผมไม่แน่ใจมันเป็น overflow ตัวเวลาน้ำเต็ม อัดขึ้นมาเต็มแบบว่ากองตันอะไรประมาณนี้ น้ำมันผ่านไม่ได้น้ำมันขึ้นมาอัดตรงรูตรงนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้วิเคราะห์หลักการนะผมไม่ได้ขับวีโก้นะพอดีซื้อมา แปลงใส่อีซูนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้ก็แชร์ประมาณนี้นะครับเผื่อ ใครแบบปั๊มแล้วมันแบบ แรงดูดไม่ดีหรือมันไม่ดูดก็ลองดูนะครับ มันจะมีอาจจะมีสนิมอยู่ข้างในระบบ ตัวปั๊มมันนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้วิธีการเช็คนะครับ ว่ามันใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ ฝั่งดูดเวลาเราเอานิ้วอุดนะครับ ปั๊ม มันจะได้ยินเสียงตึ๊บ นะครับ นะ ฝั่งอัดเราต้องใส่ตัวนี้เข้าไปก่อน เนี่ยครับ ผมไม่ได้ใส่กรองนะ เนี่ยถ้าไม่สนิทเนี่ยเห็นโอลิงปิ้นอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ยัดเข้าไปโอ้แข็ง ตุ๊บโอเคเข้าล็อกแล้ว เข้าล็อกเนี่ยมันจะอยู่ในล็อกของมันนะครับ ถ้ามันเข้าล็อกแล้ว เนี่ยกึ๊บอยู่ในร่องมัน ประมาณนี้ มันเวลาบิดออกก็กึ๊กเดียวนะครับ ทีนี้ฝั่งขาออกนะครับ ลูกศรแหลมๆเวลาเราอัด ถ้าเราใส่แล้วโอลิงมันเข้าสนิทดีนะครับ มันก็จะมีลมฟู นะ ประมาณนี้นะครับ ฝั่งดูดก็ โอ้ มันลื่น ลองดูดก็อัดแล้วมันจะมีลมดูดฟุบมาประมาณนี้ที่เช็คนี่คือ ลิ้นกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ไปแล้วครับ